ยากนะคะ การหายใจก็ยากนะ ตรงนี้จะเป็น ผาน้ำตกหินนะคะ ผาน้ำตกหินก็จะมีน้ำตกนะคะ เวลาฝนฤดูฝนจะมีน้ำไหลผ่านจากทางนี้ซึมลงมา เหมือนน้ำตกเคลือบกับผาหินนี้นะคะ อ่าส่วนจุดนี้ จะเป็นจุดที่ โชคดีหน่อยวันนี้น้ำเยอะนะคะ จะเหมือนขั้นน้ำตก ใช้เครือข่ายอะไรคะในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะมีไลน์ด้วยเหรอ อ่ะอันนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยน้ำหยดอันนี้คือการเกิดหินงอกหินย้อยนะ อันนี้คือการเกิดหินย้อยนะคะ แต่มันไม่ได้เกิดถ้าหยดอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มันจะตัวมันจะไม่ได้ยาวอะไรเท่าไหร่ค่ะ แต่มันจะมาหินงอกจะโตกว่า ส่วนถ้ามันค่อยๆหยดอย่างเงี้ยตัวมันเองอาจจะยาว แต่หินด้านล่างจะไม่โตเท่าไหร่
ย้อยอะย้อย
น้ำในเนี้ยค่ะจะเป็นเขาเรียกทำน้ำหินปูนไปแต่ละชั้น ในฤดูฝนจะมีเหมือนน้ำตก
เห็นแต่ตรงนั้นมันดีต้อง
เล็กๆย่อมๆนะคะไหลลงมา
อืม
แล้วก็น้องเห็นไหมคะที่มันเป็นเกลียวๆน่ะ มันคืออะไรรู้ไหม ที่มันเหมือนรากฝอยอย่างเงี้ยค่ะ มันคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
มันคือหินงอกชนิดหนึ่งชื่อว่าหินงอกเกลียวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนขนออกมาแต่จริงๆเป็นเป็นหิน แล้วก็อีกหน่อยเวลามันทิ้งตัวมันก็จะเป็นแนวหินมาอย่างเงี้ยพวกนี้ค่ะ ร้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเดินออกกันนะคะ ตรงนี้เป็นหินลูกช้าง อันนี้คือตามตำนานก็คือช้างก็หายไปในสัตว์ใหญ่
ไม่เคยเห็นช้างสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ส่วนตรงนี้จะเป็นรอยเท้าช้างนะคะจะมีหลุม
ที่เราเคยไปอันนี้สวยมาก
สองหลุมสามหลุมสี่หลุมนะคะ
ก็คือมันหาย
ดูมีคุณค่า
ใช่ค่ะแล้วเนี้ยตรงนี้เห็นไหมว่าทางมันจะเริ่มเปียกแล้วด้านในมันจะเปียกชื้นแล้วก็เพดานอาจจะต่ำนะคะ
ติดอันดับเท่าไหร่ประเทศไทยสิบเอ็ดของประเทศหรือของโลกอะ
สูงประมาณประมาณน้องผู้ชายนี้ได้นะเพดานนะคะ
ต้องย่อ
โอเคเดี๋ยวเราเดินออกกลับแล้วกันเด็กๆถ้าไม่ไหวแล้วใช่ไหมหายใจไม่ออกใช่ไหม
ผู้ใหญ่
ไปได้อีกหน่อยไหม
ไปได้อยู่
ไปได้อีกนิดนึงค่ะ ไปได้แค่นู้นไปสองอีก
อ่าไปเลยค่ะเด็กๆอึดอยู่ค่ะ
จริงเหรอ
จะอยู่ใช่ไหมอยู่อ่ะรอยนูนตรงนี้คืออะไรรู้ไหม
นั่นน่ะช้างหายไปครึ่งตัวเหลือแต่ตูด
คือหินงอกนะคะเกิดจากหินย้อยด้านบนหยดลงมานะ
เห็นหลังช้าง
อ๋อ
หายไปครึ่งตัว
เดี๋ยวหนู
เหลือแต่ตูด
เออทำไมช้างหายไปในกำแพงอ่ะ
อ่ะตรงนี้คือหินลูกช้างนะคะ ตามตำนานมันย้อนศาสนา
แล้วเขา ตำนานมันเล่าไปอย่างนั้น
เพราะว่า มันหายเข้ามาในนี้หนึ่งรอบแล้วเขาทำออกไปใช่ไหมแล้วก็เขาล่ามสะกดด้วยคาถาอาคมล่ามได้ได้สามเส้นทำอะมันเดินออกไปอะชาวบ้านอะทักเอ้ยเดี๋ยวได้จะขาดทำให้คาถาอาคมเสื่อมแล้วลูกช้างก็ดึงได้ขาดหันหลังกลับมาพรานจับได้แค่หางก็ฟันกับมีดพร้าทำให้หางขาด
เลยเท้าช้างก็โยนเหรียญ
ต่อมาหางนั้นกลายเป็นทองคำแต่ตัวลูกช้างอะหายไปเลยเขาก็หาไม่เจอก็มาเจอแต่หินลักษณะเหมือนก้นช้าง เจอแต่รอยเท้าช้างที่ด้านหลังจะมีเหรียญเยอะนะคะ นั่นก็คือเป็นนักท่องเที่ยวโยนไว้ มีสี่หลุมใหญ่ๆนะคะตอนสองหลุมเนี้ยมันจะใกล้มือมันก็เลยจะตื้นหน่อยก็คือมีการโยนเหรียญไว้ตลอดนะคะ
โยนทำไม
ความเชื่อเรื่อง โชคลางอะไรอะค่ะ เพราะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่เขาก็จะเชื่อว่า อ่า อาจจะมั่นอาจจะอธิษฐานว่าให้มั่นคงเหมือนเหมือนช้างอะไรเงี้ยค่ะก้าวหน้าเหมือนช้างงานการงานอะไรเงี้ยค่ะ
นี่หลุมเลย อันนั้นหลุมเลย นั่นหลุมใหญ่
อ่า น้ำมันหายไปได้ไงเพราะว่าด้านในเนี่ยค่ะถ้าเราเข้ามาแล้วเกิดไฟฟ้าดับมันจะมืดสนิทไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ไม่มีไฟค่ะเมื่อก่อนไม่มีไฟการเข้ามาในนี้เขาจะใช้แค่คบเพลิง แล้วก็มารุ่นที่ที่เป็นอายุสิบเอ็ดจะเป็นหลอดไฟฟ้าที่เคยเห็นในตามงานวัดที่เขาปักกับไม้
ห้องโถงนู้นเลยสวยกว่าที่นี่
เขาจะเข้าแบบนั้นแล้วไม่ได้ปักหินปัจจุบันนะคะปัก
อืม สวยกว่าที่ทำเล
พวกกระทงกระทงไปก่อน
สวยกว่าเยอะ
ใช่ค่ะมีค้างคาวด้วย
ถ้ำเลถ้ำเลอยู่ตรงไหนเหรอ
อ่านี่คือถ้ำประกายเพชรนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งของถ้ำเขาช้างหาย
ถ้ำเลอยู่ตรงไหนเหรอ
ชื่อถ้ำประกายเพชรมาจากบริเวณท่อน้ำเลี้ยงต่างๆเนี่ยค่ะมันจะมีน้ำหยดอยู่ปลายท่อใช่ไหมแล้วมันจะสะท้อนกับแสงไฟเมื่อก่อนเราเข้ามากับคบเพลิงมันก็จะ
ตื่นเต้น
สะท้อนกับแสงคบเพลิงนะคะทำให้เป็นประกายระยิบระยับก็เลยเป็นที่มาของชื่อถ้ำประกายเพชรส่วนถ้ำด้านหน้าที่น้องเห็นอยู่นู่นนะคะที่ไฟออกโทนสีส้มๆฝั่งนู้นนะคะจะเป็นถ้ำม่านน้ำตกหยาดเพชร อันนี้โดยถ้ำนี้ค่ะไม่ว่าสถานการณ์ปกติหรือสถานการณ์โควิดนี้เราไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินลงไปนะคะทางนู้นจะเป็นถ้ำที่สมบูรณ์มีความสมบูรณ์สูงกำลังงอกอยู่เพราะว่าเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะไปเดินเหยียบแล้วก็อาจจะได้รับอันตรายนะคะก็เลยไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินลงไปนะคะมันลื่นด้านนู้นนะคะ
อ๋อมีค้างคาว
ค่ะ
อันนี้ก็คือจุดที่นักท่องเที่ยวดูได้จุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
รู้สึก ใช่ค่ะรู้สึกว่ามีอีกเซตหนึ่งเข้ามา
ไม่ได้ยิน
อ่า
ไม่ให้เข้าแล้วเหรอคะ
อ่า เจ้าหน้าที่มีกุญแจทุกคนค่ะทางลงนี้ก็จะเป็นทางถ้ำลอดนะคะซึ่งจะต้องมุดลอดทานอ๋อมีน้องน้องเขาสองคนคุยกัน
อืมใช่ไม่มีใครมาตกใจหมดเลยโอ้ อ่ะคืออันนี้ให้ออกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดินออกกลับทางเดิมนะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าด้านในยิ่งเข้ามันยิ่งอับชื้นยิ่งเสี่ยงนะคะเดินออกดีกว่านะคะ
วันก่อนไม่มาแล้วก็ตอนนี้
ออยออยหลบก่อนออยคอยกลับมาก่อน
หลายปีแล้วเหรอ
ต้องเข้าไปในนู้นค่ะแล้วก็ตอนนี้
ไปกลับมาก่อน
ก่อน
ข้างในที่สวยเพราะว่ายังมีน้ำหยดเยอะเลย
อืมมันยังไม่ตายทีอะ
ตรงนี้มันแห้งมา
น้ำ
ตรงนี้สวยมากๆเลยนะ
ค่ะ แต่พอดีว่าเราเข้ามาในช่วงฤดูแล้งมันก็เลยจะเห็นการเจริญเติบโต
ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่สวยติดอันดับ ของโลกเช่นเดียวกัน
อันดับสิบเอ็ดของโลก
ไม่ใช่ของโลกค่ะของประเทศค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดของประเทศอ๋อพูดผิดเอาเวอร์ไป
ติดหนึ่งในสิบเอ็ดถ้ำแต่ว่าเขาไม่ได้ทักว่าหนึ่งถึงสิบเอ็ดทำไมเขาหนึ่งจะเป็นภาคเหนือไล่มาเหนือกลางอีสานใต้นะคะใต้ก็จะอยู่จังหวัดสตูลนะคะใต้ก็จะมีถ้ำพระเจ้าจังหวัดชุมพรถ้ำ
หนึ่งในสิบเอ็ดถ้ำของประเทศไทยที่สวยงามมากๆดูสิเนี่ย เล็กดูบนนั้นเนี่ย
เขาพระหาจังหวัดตรังนะคะแล้วก็ถ้ำเขาเชียงจังหวัดสตูลค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจุดการแตกนะคะ
ไปดูหลาไหมอะถ้ำนาคราชอยู่บ้านเราหนองโน
มันจะแตกหักเลย
<laughs> เออไอ้นั้นน่ะสวยจริงแล้วไอ้นั้นนะแต่ว่ามันมืด ถ้ำนาคราช
มันไม่มันมันยังสมบูรณ์แบบอยู่ เขายังไม่โปรโมท
แต่มันมันเข้าไปยากไงเล็ก
นักนักท่องเที่ยวอีกเลยไม่มีมีแต่พวกเราบ้านเรา
นั้นน่ะมันเข้าไปยากไง
มันยังสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้เป็นหมาหลงที่เขามาทิ้งไว้ที่นี่ครับ
ทางที่นี่
เมื่อก่อนมันจะไม่มีฝนเลย แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่เป็นสัตวแพทย์มาเที่ยวแล้วก็ส่งยามาให้กัน
สวยมากๆเลย แล้วก็มี
แก่แล้วประมาณเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เนี่ยหักหมดแล้ว ไหน
หาย
ใช่มันยังสวย
มีตัว
มันเป็น
แต่
แต่มันกว้างกว่า
ก็มาอาบน้ำอยู่
ไปยืนข้างนอกเหงื่อแตกอยู่ในนี้
สวยเลยเนาะ
แต่ตา
คุณเคยมาสวยแบบนี้ไหมอาที่ว่าเนี่ยสวยมากเลยนะ ตอนที่เราไปถ้ำลอดที่อื่นก็ยังสวย สวย
ดีกว่าไม่สวย เดินเนี่ยสวยกว่าที่นี่ ถึงทางที่นี่สวย วิ่งแต่จะมาเที่ยวเลยสามวัน
เนี่ยแต่อันนี้ล้มแล้ว
ก่อนมันสมบูรณ์แบบ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเลยเมื่อก่อน อันนี้เราว่าเขาเปิดแบบ เปิดเป็นจุดท่องเที่ยวแบบสากล
ก็โดนจับเยอะ แต่จริงๆเขาต้องแบบเน้นตั้งแต่ตอนก่อนขึ้นอะว่าอะไรซีเรียสอะไรไม่ซีเรียส แต่หมานำทางเราน่ารักมากเลย ระวังนะลื่น ไม่เป็นไรอันนั้นที่อยู่ข้างหลัง
เดินที่นี่เหรอ
หกเจ็ดแปด ขั้นหนึ่ง
อีกอีกคนนึง
อ่าค่ะโอเคมาแล้วครบนะคะ
สวยมากๆเลยแต่เราไม่ได้ถ่าย
ระวังเดินชนหินนะคะ ตรงเดินขึ้นบันไดตรงนั้นนะคะ มีหลายท่านแล้วนะคะ
ข้างในต้องสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
ข้างในมันจะมืดแล้วก็มันจะชื้นกว่านี้ค่ะ ความสวยก็จะเป็นหินที่อยู่ระดับหัวแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่หินตายอย่างนี้นะเป็นหินเป็น แต่จะความสูงจะประมาณนี้แหละค่ะ มันต่ำมันก็เลยอากาศมันเลย
หนูอุ่น ข้างในนั้นสวยไหม อุ่นคิดว่ามันดีไหม
อืม
เอาลงไปสิคะ
ลงไปไม่ได้หนูกลัวหมา
เดี๋ยวให้หลงลงไปก่อนหลงลงไป
เอา มาอุ่นเดินนะมา
ลงไปเลยไปลงไป
มา
ไป
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ลง ลง ตัวโคไปไหนแล้วเหรอเธอเราต้องมุดถ้ำลอดซึ่งสูงประมาณแปดสิบเซนออกมาก่อน
นะ
โอ้ย อุ่นเหงื่อแตกเลยเหรอลูก
ตรงนี้ถอดแมสหายใจได้ไหมคะ
ไปค่ะ
เย้
แทบหายใจไม่ออก
โอเคนะคะกับที่นี่นะคะถ้ำเขาช้างหายอำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ ใครที่ไม่เคยมาแนะนำให้มานะคะ เพราะเป็นความสวยงามที่หาซื้อไม่ได้จริงๆนะคะบ๊ายบายค่ะ